เรียกได้ว่าจบไปอย่างยิ่งใหญ่สมการรอคอยกับงาน Apple Event ครั้งล่าสุดที่มาในธีม Far Out พร้อมการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ iPhone 14 AirPods Pro และ Apple Watch ซึ่งต้องบอกว่าจัดสเปคและปรับโฉมได้น่าสนใจ เรียกเงินในกระเป๋าแฟนๆ ได้อย่างแน่นอนค่ะ เริ่มต้นกันที่นาฬิกาข้อมืออัจฉริยะ Apple Watch Series 8 ที่ชูจุดเด่นเรื่องของสุขภาพและการช่วยเหลือผู้ใช้งาน อัปเกรดเซ็นเซอร์ใหม่ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย เชื่อมต่อแอปพลิเคชันดูแลรอบเดือนของผู้หญิง อีกทั้งยังมีฟีเจอร์ Crash Detection ตรวจจับการชน แจ้งเตือนขอความช่วยเหลืออัตโนมัติ สำหรับดีไซน์ยังคงคล้ายเดิม หน้าจอเป็นแบบ Always On ความสว่างสูงสุด 1,000 นิต แบตเตอรี่มีโหมดประหยัดพลังงานใหม่ใช้งานได้นานสูงสุด 36 ชั่วโมง โดยราคาเริ่มต้นของ Apple Watch Series 8 อยู่ที่ 15,900 บาท นอกจากนี้ยังมี Apple Watch SE ที่ปรับปรุงฟีเจอร์ใหม่ในราคาเริ่มต้น 9,900 บาทค่ะ แต่ที่ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์สุดๆ คือการเปิดตัว Apple Watch Ultra ครั้งแรกของการยกระดับสำหรับสายผจญภัย ออกแบบมาให้พร้อมเผชิญกับสภาพแวดล้อม ระดับความสูงและอุณหภูมิขั้น Extreme โดยตัวเรือนเป็นแบบไทเทเนียมยกสูงล้อมรอบหน้าปัดป้องกันการกระแทก ปรับปุ่ม Digital Crown ให้ใหญ่ขึ้น และเพิ่มปุ่ม Action ให้กดควบคุมหลากหลายฟังก์ชันได้อย่างรวดเร็ว สำหรับจอภาพอัปเกรดให้ใหญ่และสว่างสูงสุดถึง 2,000 นิต พร้อมหน้าปัดนาฬิกาโหมดกลางคืน บอกเวลาและสลับเป็นเข็มทิศแบบเรียลไทม์ แบตเตอรี่ใช้งานสูงสุดถึง 36 ชั่วโมง และใช้งานแบบประหยัดพลังงานได้ถึง 60 ชั่วโมงด้วยกัน ส่วนใครที่ชอบดำน้ำรุ่นนี้มีตัววัดความลึกใหม่ พร้อมแอปพลิเคชันแสดงข้อมูลและฟังก์ชันต่างๆที่จำเป็น เช่นระดับความลึก อุณหภูมิ รองรับการดำน้ำลึกได้ถึง 40 เมตร โดยราคาในรุ่นนี้เริ่มต้นที่ 31,900 บาทค่ะ ส่วนผลิตภัณฑ์ชิ้นถัดไปก็คือ AirPods Pro รุ่นใหม่ที่ให้คุณภาพเสียงที่เต็มอิ่มมากขึ้น กับขุมพลังจากชิป H2 ที่ช่วยปรับจูนเสียงให้แม่นยำเป็นธรรมชาติ พร้อมตัดเสียงรบกวนแบบ Active และโหมดฟังเสียงภายนอกที่ปรับตามสภาวะ อีกทั้งยังใส่ลูกเล่น Touch Control ควบคุมฟังก์ชันการเล่นเสียงจากการเลื่อนขึ้นและลงที่ก้านหูฟังได้ พร้อมเคสชาร์จรองรับ MagSafe และช่องคล้องสาย ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 8,990 บาทค่ะ มาถึง part ของพระเอกหลักในงานนี้ที่หลายคนรอคอยกับการเปิดตัว iPhone 14 ซึ่งปีนี้มาทั้งหมดด้วยกัน 4 รุ่น เริ่มต้นจาก iPhone 14 และ 14 Plus ที่อาจจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงดีไซน์มากนัก โดยมาพร้อมจอ Super Retina ขนาด 6.1 และ 6.7 นิ้วตามลำดับ ตัวชิปประมวลผลเป็นแบบ A15 Bionic พร้อม GPU แบบ 5 คอร์ มาพร้อม iOS 16 ที่ปรับแต่งหน้าจอล็อกแบบใหม่ให้ดูสนุกมากยิ่งขึ้น พร้อมการอัปเกรดแบตเตอรี่เล่นวิดีโอนานสูงสุด 20 ชั่วโมงใน iPhone 14 และ 26 ชั่วโมงใน iPhone 14 Plus ส่วนที่น่าตื่นเต้นคือการออกแบบเสาสัญญาณ iPhone 14 แบบใหม่ที่เชื่อมต่อกับดาวเทียมได้ ทำให้สามารถใช้ฟีเจอร์ Emergency SOS via Satellite ส่งข้อความขอความช่วยเหลือได้แม้อยู่ในพื้นที่อับสัญญาณ โดยจะเริ่มใช้ในอเมริกาและแคนาดาเป็นที่แรก สำหรับราคา iPhone 14 ก็เริ่มต้นที่ 32,900 บาท และ 14 Plus เริ่มต้นที่ 37,900 บาทค่ะ ส่วนใครที่อยากขยับความโปรขึ้นไปอีกขั้น คงจะถูกใจกับ iPhone 14 Pro และ Pro Max ที่แค่ดีไซน์ก็ทำออกมาได้ฉลาดล้ำสมกับเป็นรุ่นโปรจริงๆ เริ่มต้นจากจุดเด่นของการปรับรูบนจอที่เป็นที่ตั้งของเซ็นเซอร์และกล้องหน้า ให้กลายเป็น Dynamic Island แสดงสถานะของกิจกรรมต่างๆ ตัวจอภาพเป็นแบบ Super Retina XDR เพิ่มความสว่างสูงสุดเฉพาะจุดได้ถึง 2,000 นิต และมาพร้อมฟังก์ชันแสดงหน้าจอตลอดเวลา ระบบปฏิบัติการเป็นแบบ iOS 16 พร้อมฟีเจอร์อื่นๆ เช่นเดียวกับรุ่นธรรมดาค่ะ แต่ชิปประมวลผลจะใช้ชิป A16 Bionic พร้อม CPU แบบ 6 คอที่เร็วขึ้น แบตเตอรี่รองรับการเล่นวิดีโอนานสูงสุด 29 ชั่วโมงบนรุ่น Pro Max และ 23 ชั่วโมงบนรุ่น Pro ส่วนเรื่องกล้องรอบนี้กล้องหลักของรุ่น Pro ให้มาถึง 48 ล้านพิกเซล พร้อมเซ็นเซอร์แบบ Quad Pixel พร้อมเลนส์อัปเกรดใหม่ถ่ายแสงน้อยและมาโครได้คมชัดและสว่างยิ่งขึ้น ส่วนโหมดภาพยนตร์สามารถถ่ายแบบ 4K HDR ได้ที่ 24 เฟรมต่อวินาที ตอบโจทย์การใช้งานวิดีโอได้ดียิ่งขึ้นค่ะ โดย iPhone 14 Pro เริ่มต้นที่ 41,900 บาท และ iPhone 14 Pro Max ราคาเริ่มต้นที่ 44,900 บาท มาพร้อมกับ 4 สีได้แก่ม่วงเข้ม ทอง เงิน และดำ Space Black ซึ่งล่าสุดข่าวดีตามหน้าเว็บไซต์ของ Apple ประเทศไทย ระบุว่าสามารถเริ่มสั่งจองสินค้าได้ตั้งแต่วันที่ 9 กันยายนนี้ และวางจำหน่ายในวันที่ 16 กันยายนนี้ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เปิดตัวในงาน Apple Event ครั้งนี้ เรียกได้ว่า Apple ขนมาอย่างจัดหนักจัดเต็ม สมกับความคาดหวังและการรอคอยของแฟนๆ จริงๆ ค่ะ
ขอบคุณที่รับชม TNN Tech Reports นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ